สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับตอนนี้มาเล่นเกมหนีฆาตกรโรคจิตนะครับผมทุกคนเป็น game ที่กำลังดังนะตอนนี้เลยทุกคน
นี่ เอานมไปหนึ่งที
สวัสดีครับทุกคน
ซึ่ง สวัสดีครับตอนนี้ก็มาเล่นกับเด็กๆนะครับผมแล้วก็ฆาตกรเป็นผู้หญิงโรคจิตคนหนึ่งใน Discord นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน
ไอพี
Let's go
เจสันวอ
โอเคมา
ผู้หญิงโรคจิตคนนี้
โคตรแย่อะ
ก่อนยังชอบเลยพี่
เจสันวอ
ใช่ไหมทุกคนต้องระวังนะเดี๋ยว
ใส่เดือนโน่นเปลี่ยนเครื่องได้แล้ว
เขาจับเด็กนะ เขาจับเด็กนะบอกเลย
พี่ดู
พี่อยู่เครื่องไหนเนี่ยสักทีดิ
ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอก
โอ้ยมันตี
ฆาตกรโรคจิตนะครับอันนี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันจะเอากับพี่ใช่ปะ
เสียงพี่พีกระตุกมากเลยอะ
จริง
ไม่เป็นไร กระตุกนิดหน่อย
พี่
โอเค
พี่เบียร์เป็นโลบุก็บอกมา
ปลอดภัยไปก่อนนะทุกคนนะฮะ
โอ้โห
เสียงอย่างแหลกเลยออกเข้าใหม่เลย
พี่จะไป
เสียงพี่พีแหลกมาก
ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้เดี๋ยวออกดิสก่อนนะทุกคนเสียงแหลกเกิน เสียงพี่ๆแหลกเกินทุกคนในดิสอะพอเข้าดิสใช่ไหมแล้วอัดคลิปปุ๊บเสียงมันแหลกนะเพราะงั้นขอออกดิสก่อนนะทุกคนแต่นั่นแหละครับเสียงทุกคนนะฮะเด็กๆที่เล่นด้วยกันนะฮะก็มีหลายคนนะฮะทุกคนใครอยากเล่นกับพี่ๆหลังไลฟ์ก็มาเล่นได้ฮะในดิสนะฮะทุกคน ก็จะได้มีเขาเรียกอะไรนะการเล่นสนุกๆแบบนี้อีกนะฮะ นี่ ตอนนี้ก็ออกดิสมาก่อนนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าเสียงมันแหลกเกินไปรับไม่ไหวทุกคนโอเคแต่เราก็ได้ยินไปแล้วนะเพราะว่าฆาตกรโรคจิตคือคนนี้ครับทุกคนนี่ฮะนี่ฮะปีออนโยนะทุกคนเป็นเพื่อนผมเองนะฮะเป็นผู้หญิงโรคจิตคนหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปซ่อมไฟกันดีกว่าทุกคน ไป ซ่อมไฟกันดีกว่า จะได้อันนี้นะ จะได้มีไฟใช้นะทุกคนต้องซ่อมไฟเพื่อหนีนะเหมือน game คล้ายๆ Forsaken เลยทุกคน แต่มันจะเล่นยากกว่า Forsaken นิดนึงนะครับ โอเคมา วิ่ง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  แมนอุ๊ย นั่นไงฆาตกร ฆาตกรน่ากลัวอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้ววิ่งอะไรมาทางนี้เนี่ยฮะ เจสันวอฮี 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 ปึ๊บ <laughs> ฆาตกรโรคจิตมาไล่ฆ่าผมทุกคน โอ้ยมันฆ่ามันฟันผมแล้วทุกคน ฆาตกรโรคจิตมันเห็นผมทุกคน วิ่งก่อน <laughs> ดูดิมันตามผมไม่หยุดเลยทุกคน มันเป็นอะไรมันตามแต่ผมเนี่ย โอ้ยไอเดวอ่ะ มันตามแต่ผมอ่ะมันแค้นเลยผมเนี่ยฆาตกรโรคจิตอ่ะ ดูดิ โอ้เกินไป เกินไปต้องเข้าดิสไปถามแล้วต้องเข้าดิสไปถามแล้วเนี่ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละต้องเข้าดิสไปถามนะฮะ ฆาตกรโรคจิตมันก็เหลี่ยมไป โอ้ยดูดิมีคนโดนแทงอีกคนหนึ่งแล้วอ่ะ น่าสงสารอ่ะ โอ้ดูดิโดนฆ่าดูดิ
จุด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 
โอ้โห ช่วยด้วยเด็กช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยืนเต้นยืนเต้นเดี๋ยว
มาแล้ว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 
ไป
โอเค
โอ้ยพี่พี
ลงมาจึบจึบจึบขอบคุณมากน้องชาย
พี่พีไปแล้วพี่พีไปแล้ว
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี่พีไปแล้วพี่พีรอดแล้ว
พี่หนีก่อนพี่หนีก่อน
พี่ไปไหนใครมาแอบช่วย ขา
นนท์นนท์ช่วยนนท์ช่วย
ปลอดภัยแล้วทุกคน
อินเดี๋ยวไปแป๊บนึงแม่
นนท์ช่วยนนท์ช่วยพี่นนท์ช่วย
เอาละครับฆาตกรแม่เรียกครับทุกคน
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
อ๋อนนท์ไม่รักพี่แล้วใช่ไหม
ฆาตกรแม่เรียกนะฮะ
เล่นหนีผีอยู่มั้ง
เออทำอะไรผิด
นนท์ไม่รักพี่ใช่ไหมนนท์นนท์
มามามา
ทำแบบนี้อะฮะ
รัดตัด
กัน
ฮะ
ทุย
แก
what the fuck
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอเด็กนี่ไอเด็กนี่ไอเด็กนี่
ฆาตกร <laughs> ระหว่างนี้ฆาตกรไม่สนใจฮะแล้วก็นี้เลยฮะ
อ้อยตีหน่อยแล้ว
พี่ เอ้ยพี่พีฆาตกรอยู่แถวนี้พี่พีพี่พีวิ่งแล้วพี่พีพี่พีวิ่ง
เอาพี่พีก่อนเลยเนี่ย
พี่พีวิ่งแล้วพี่พีวิ่งหนีแล้ว
ไอผู้หญิงโรคจิตมันมาอีกแล้ว
เล่นอะไรกันวะ Dead by
อุ้ย
เซิร์ฟเต็มยัง
เหมือนเด็ด เหมือนเด็ดบายพี่
ไม่รู้
เต็มแล้วนี่หว่า
<laughs> ผมตายผมตายอย่าอย่า
อ่ะ
อย่า อย่า
ไม่นะพี่พี
พี
อย่าอย่าทำอัว
ทุกคนบายบายพี่พีเร็ว
อย่าทำพี่พี
ไอเด็กนี่อย่ามายุ่ง
จิ้มมันจิ้มมัน
พี่พีอยู่ไหน
ทุกคนบายบายพี่พีเร็ว
จิ้ม
อะไร
พี่พี
มัน
วะเซิร์ฟเต็ม
กำลัง
เล่นด้วยเลย
พี่พีกำลังจะ
พี่พีกำลัง
โอ้ยอย่านะ
ตายทุกคน
อ้า
เรียบร้อยพี่พี
บอกลาพี่พี
โดนฆ่าตาย
พี่พีโดนแล้ว
เออ
พี่พี
ไม่นะทุกคนพี่พีตาย
ไม่พี่พีไปแล้ว
พี่พีจากทุกคนไปแล้ว
ไม่
ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวรอเล่นตาหน้านะทุกคน
นอน
ตาหน้าตาหน้า
พี่พีไปแล้ว
ตาหน้ารอต่อนะ
ไม่นะพี่พี
มาทุกคนเดี๋ยวเตรียมรอก่อนนะรอบต่อไปใกล้จะเริ่มแล้วทุกคนใกล้จะเริ่มแล้ว
ไม่น่าเปิดไมค์เลยกู
ตาม
รอเลยแล้วใครเปิดเพลงแล้ววะเนี่ย
ยาก่อน
game เริ่มแล้วทุกคนแล้วผมเป็นฆาตกรครับทุกคน มา
ตาม
<laughs> เตรียมตัวมีคนตายแน่นอนครับงานนี้
สัญญา อยาก ไม่
มีคนตายแน่งานนี้ครับบอกเลยฮะทุกคน
ไหน
พีเป็นนี่หว่า
ใช่พี่พี
<laughs> ได้เวลาล้างแค้นยายป้านั่นแหละทุกคน
ไหน
ยังล้างแค้นยายป้าแดหวานะฮะ
ที่อยู่ตรง ไอ้ที่มันเป็นท่อใหญ่
ป้าแดหวาเตรียมตัวตายได้เลยทุกคน
สองคน
โอ้เสียงไม่ใครอาจจะแบบอันนี้นั่นเนื้อนะทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบเสียงอาจจะแบบ เสียงอาจจะมีเสียงนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าอัดหลายๆคนนะทุกคนเด็ก
ๆมันไม่ได้เป็น นอนอยู่ไหนนอนอยู่กับพี่ดีมา
<coughs> มา อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเด็กน้อย
โอ้ไม่ได้เล่นสักทีเน็ตหลุดอยู่นั่นแหละเป็นอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราลองวิ่งไล่
เออเน็ตมันกระตุกจริงๆต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ
นี่ไงคนนี้เจอแล้ว
อยู่ตรงแท่งขาวๆพี่
เขา
โอ้ยพี่พี่จะฆ่าผม
ข่าวตรงนั้น
พี่พี่จะฆ่าผมแล้วดูก่อน
เนี่ย
พี่พีเล่นตัวอะไร
พี่พี่เล่น
พี่เล่นเจสันปะ
มา
โอ้ผมอดเล่นอีกแล้ว
เจสันบอฮีมาเลยมาเลย
อดเล่นอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่โดนได้ไงวะทุกคน
โยกอีก เดี๋ยวถูก โยกกันแน่
ทำลายก่อนทำลายอย่างนี้ปั้ง
โอ้ย
พี่พีตามนนท์อยู่ใช่ไหม
ปั้งทำลายละ โอเค
กำลัง
นนตายแน่นน
ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นมันเข้าไม่ได้มันเต็มหรือเปล่าใช่
ทำไมฟันไม่โดนวะทุกคนทำไงให้ฟันโดนวะ
เดี๋ยวค่อยสร้างเซิร์ฟใหม่ก็ได้จะได้มันเล่นได้หกคนอ่ะ
เซิร์ฟเต็ม
โอเค
เซิร์ฟไม่เซิร์ฟเต็ม อยู่
กำลังโยกพี่พี่
ตอนนี้มัน ping อ่ะเดี๋ยวพี่ไปสร้างเซิร์ฟใหม่เอ้ยพี่พี
พี่กำลัง
เออ
หายตัว
โยกหลบ
พี่เดี๋ยวขอ add เพื่อนหน่อยยังไม่ได้เพื่อนเลย
มา โดนไม่โดนว่ะทุกคนตีไม่โดนอ่ะทำไมวะมันไม่มี cursor ให้เล็งด้วยดิ
โอ้มีกาก
โดนแล้วหนึ่งทีโดนแล้วหนึ่งที
โอ้ยโด
อุ้ย
นเลย
<laughs>
เมื่อติดเด่นเลยเรา
อ้าวเอาผิดฟังผิดฟัง
อยากจะสอบแล้วโอ้ยก็จะสอบกลางภาคแล้วโอ้หัวกูโอ้ย
ตายไป <laughs> โดนแล้ว มาเลยนนท์
เฮ้ยน้องนนท์
อี
นนท์โดนแล้วหนึ่งคนนะฮะ
ลำดับแถวที่สามโอ้ไม่นะ
เดี๋ยวรอนี่เลย เราไปเกี่ยวเบ็ดก่อนนะทุกคนนี่เกี่ยวตรงนี้เลยนนท์โดนแล้ว
มีคนไปช่วยแล้วนนท์มีคนไปช่วยแล้วนนท์เอ้ยพี่พีมันแอบฟังอยู่ปะวะ
โอเค
นนท์นี่พี่เปิดหูอยู่ปะ
พี่ไม้ปิดไม้ปิดไม้ปิดไม้
<laughs> แกไม่รู้หรอกนะว่าฉันแอบฟังอยู่เสมอ
เปิดอยู่ พี่
เฮ้ย ไอพี่พีไอขี้โกง
เปิด
อ่า
Help me please thank you
อ่า
พี่ปีเปิดหูอยู่
พี่แอบฟังปะเนี่ย
แกช่วยทำไมฮะยายผู้หญิง
พี่แอบฟัง
วิ่งหนี
นี่แน่ช่วยแล้วก็ตายอีกรอบนึงซะ
พี่แอบฟังเหรอ
ใช่พี่แอบฟังครับน้อง
ปิดไมค์ไว้อะ
เฮ้ยพี่นิสัยไม่ดีว่ะ
<laughs>
ผมล้มอี
ฮะ
โคตรเหลี่ยมเลยโคตรเหลี่ยมเลย
กรอบ
พวกแก
ลิง
พี่
นนท์หนีมาเร็ว นนท์หนีมาตรงใกล้ๆเอ้ยไม่ได้ดิพี่ฟังอยู่นี่
<laughs> ฉันฟังอยู่
เฮ้ย เพื่อนผมอยู่คุณเชเลสกี้
มันเล่น
คุณเชเลสกี้
มาดิพี่พี่
ไปยัง
ดูได้ทั้งวันตรงนี้
ว่าได้
ดูได้ทั้งวันอ่ะ
เพี้ยนใจ
ใช่
ไป
นนท์หนีมาฮิวก่อน
พี่ โอ้
ปล่อยให้มันปล่อยให้พีตามผู้หญิงไป
ตายซะ
ใครอยู่
ก่อนมาฮิวก่อน
ใครอยู่ในเซิร์ฟพี่พีป้าคุณ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
เอา
เชเลส
มา นนท์คราวนี้แกตายจริงแน่
เดี๋ยวตา
<laughs> น้องนนท์ลาก่อนนะครับเชาะ
ยนนท์
คุณเช
เชาะเชาะ ต่อไปนะฮะ
คุณเชเลสกี้อยู่ในเซิร์ฟพี่พีเปล่า
ไม่เหรอ
โดนลักพาตัว
เล่นคนไหน
ไม่ไม่ถ้า map ตกปลาแบบเดิมจำได้ปะ
อ๋อจำได้ เข้าอยู่เข้า
อ๋อเล่นกับพี่พีอยู่โอเค
มีคนไปช่วยแล้วเหรอ
เอานนท์ก่อนเอานนท์ก่อนนะฮะตอนนี้เราทีละคนเราเล่นทีละคน
เอออยากเล่นด้วยอยากเข้าไปตบ ผู้เล่นใหม่ แต่ว่า
มา
ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ลำดับอยู่ที่สาม
ปัง
นะคะ
นี่
มันไม่โดนวะทุกคนดูดิ
กินอีกหนึ่งคนเนี่ย
เมื่อกี้มันใกล้ๆอย่างนั้นอะ ไม่โดนเฉยเลย
พี่ไล่ฆ่าผมอยู่จุ๊ก
อยากเข้าไป
โดน
แกล้งฆาตกรจังเลย
ขอให้ฆ่านนได้ก็พอละ
ช่วยด้วยจ้า
ไม่โดนอ่ะทุกคนเพราะอะไรวะทำไงถึงเราต้องระยะไหนถึงจะโดน
มีคนไปช่วยแล้วแต่ไม่ใช่พี่
โดนแล้วครับผม
พี่อย่าทำน้องน้องโดนแขวนอีกทีน้องตาย
สวย เอ้ย ป้าแดหวายอย่าพูดครับ
พี่อย่าทำน้องอีกห่า
<laughs> ป้าแดหวายอย่าบ่นนะครับ
พี่ไม่มีของช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่นิสัย
นั่นน่ะ
จะพยายาม
ไม่ดีทำน้องทำไม
ลาก่อนนะจ๊ะ
พี่ทำน้องอ่ะ ไอสาระชั่วโอ้โหดูแขวนน้องจนตายอ่ะทุกคน
โอ้ย
ดูพี่พีเราเลือดเย็นขนาดไหนก็ดูเอาละกัน ฮะ
ก่อนผมตายผม
ฆาตกรอยู่
แป๊บ
จะ
ไหน
หนึ่ง
บอกว่า เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ฆ่าผู้หญิงคนนี้ต่อดีกว่า
หยุดเบียว
ทำไมไม่โดนวะทุกคน ทำไงถึงโดนอ่ะทุกคนผมตีไม่โดนอ่ะ
เอ ดีเด
ไอพวกมนุษย์มันกำลังบูลลี่ผมอยู่ แ
พี่จะรีบปั่นไฟช่วยทุกคนเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวพี่
กมันบูลลี่ฉัน
ได้เสร็จ
อย่าขี้โกงโว้ยอย่าขี้โกงโว้ยไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง
พวกแกมันบูลลี่ฉัน
วิ่งไปช่วยเพื่อนดีกว่า วิ่งไปช่วยเพื่อนดีกว่า
ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด
จะทำอะไรแล้ว
ไอพวกมนุษย์นิสัยไม่ดีอยู่ไหน
ฉันเข้าไม่ได้สเต็ม ฉันไม่รู้จะทำยังไง
มา
รออีกหนึ่งคน
หายตัวแล้ว
ได้เลย
หายตัวเดินตามหาดีกว่าทุกคนน่าจะดีกว่านะ
พี่ทำน้องนิสัยไม่ดี
อยู่ไหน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 
นิสัยไม่ดี
ป้าอย่าบ่นเยอะป้า <laughs> ถ้าเกิดเขาได้ยินนี่เขาด่าผมแน่เลยทุกคน <laughs> อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอ็งอย่าเปิดไมค์น้องเสียงดังโว้ย
จ๊ะเอ๋
จังหวะนี้กำลังจะจบเกมนะฮะจังหวะนี้ยังไงเอ่ย
จังหวะนี้เราก็ต้องรีบไปดิครับ
จุดจุดจุด โต๊ะโต๊ะตึงตึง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 โต๊ะตึง
มันมีคนแอบอยู่แถวนี้ไหมวะ
มึงปิดไมค์ดิ
ไป
<laughs> น้องอย่าเปิดไมค์ ไอ้ห่ากูอุตส่าห์หลบของกูอยู่ดี
เด้งกาหมู
จึบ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 
พี่ก็บอกอ่ะรัตทรีพี่
โต๊ะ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 ตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึง
โดนแล้วหนึ่งที
ๆอืม
โต๊ะตึงตึงโต๊ะตึง
โอ้ยโดนอะไรวะน่ะ
โต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงอ้าว
คืออะไรวะ
โต๊ะตึงตึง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 
เมื่อกี้โดนอะไรวะน่ะ นี่ก็โจจริงๆไม่หยุดเลย
รออีกเงา
เออ
ไหน
มา
สัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ปึ๊บ วิ่ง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  มาอยู่ไหนเอ่ย
ลำดับแถวที่สอง
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ในเซิร์ฟตอนนี้มีไข่บ้างที่
เล่นอยู่
ผมกำลังเต้นอยู่
ในเซิร์ฟมีใครบ้างวะ
มา คุณผู้หญิง
มีพี่พีแล้วก็น้องนนท์
โอ้ยเขาทำอะไรวะผมโดนสตันน่ะ
กี่คนแล้ววะ
สามคน
ดูดิ
วายพี่ยาก
สามคน
ผมฟันไม่โดนอ่ะ
ว่ะ
ส่วนว่าจะมี
เอ้ย
ยาก
อีก
โดนบูลลี่ด้วยอ่ะ
ว่ะพี่ไม่ได้ซื้อหรอสักทีเลยว่ะ
เดี๋ยววะ
โดนบูลลี่อ่ะ
มันเป็นเซิร์ฟรวมต้องเล่นเซิร์ฟบีต้องเล่นเซิร์ฟวีถึงจะเล่นได้
นิสัยไม่ดี
เออแต่เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อน
ให้ ที่
โย โนมินยู
ให้ใครก็ได้หาสร้างอ่ะ
บูลลี่เกินไป
เอ้ากดออกเอออดได้ตังค์อีกหายลืม
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนกันหมดวะ
เฮ้ยผมเข้าเซิร์ฟ
เอ้ยคุณสวี
ไม่นะ
เฮ้ยผมเข้าเซิร์ฟนี้ได้แล้ว
ไม่นะพวกแกอยู่ไหนกัน
เฮ้ย
พี่ได้ไหม
ฉันจะต้องล่าแกให้ได้
ปาก
สวีใคร
ฮึบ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  วิ่ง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 
ผมเข้าได้แล้ว
เอาไม่ได้
เดี๋ยวถามก่อนสวีใคร
เอาไม่ได้
ไม่นะพี่พีแพ้
ใครเป็นนะพี่พีเป็นเหรอ
โอ้โนโอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนไปเจอกันใหม่พันหน้านะทุกคนพี่พีขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะทุกคน
ปิด game ก่อน
ก็เนี่ย
ผมไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันจ้า
แล้วเข้าตามไม่ได้